ยาวนานกี่ปีแล้วครับ
โอ้เนี่ยเราจบ
100 กว่าปี
100 กว่าปีแล้ว
อ๋อครับ
100 กว่าปีแล้ว แต่ก่อนการตกแต่งเอาไม้เอาอย่างไฟแบบนี้บอนไฟเลยนะเอาก็กระท่อมสารขันกบนะกลุ่มหัวแล้วอันนี้มัดใส่เลย
ครับ
เป็นอย่างนั้น โอ้ยาวนานแล้ว
ยาวนานแล้ว ครับพอสถานที่ได้
ถามว่าเล่น เล่นเชื่อว่าเป็นอะไร
แม่ไม่เชื่อเป็นอะไรครับ
นะ
ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามถูกฤดูกาล
อันนั้นสำคัญแน่นอนนะอันนั้นมารถ
เอาเว้าไปรถตามันสัมภาษณ์ที่
แบบว่าเล่นขอฟ้าขอฝนนะ
อ๋อ
เดือน 6นะ
ครับ
เล่นขอฟ้าขอฝนกันนะ ตามประเพณีบ้านเรา
ครับ
ตาแล้วก่อนสิเล่นนี่ต้องไปครอบเจ้าปู่นะบ่
ครอบเจ้าปู่
ครับครับ
เห็นอะไรก่อนนะ
เอาวัน
เมื่อก่อนจะถึงวันงานเนี่ยต้อง ทำเป็น
พิ
หน้ากาก
ธีกันบ้านเจ้าปู่ก่อน
ใส่ชุด
เอาบ้านเจ้าปู่ก่อน
เล่น
มาเล่นได้
แล้วพามเด้พามดอกไม้เด้
เอ๊ะดอกไม้นี่ คือผมมีนะดอกไม้ลูก
ดอกไม้ทำวันงาน
ดอกไม้เดี๋ยวก่อนงานให้นะ
เป็นต้นดอกไม้นะวันงาน
โดยมากผู้หญิงนะเขาหลายอ่ะ ผู้หญิงหลาย
โหเล่น
ผู้ชายน้อย
เล่นผีคนน้ำเนี่ยบ่
ครับผู้หญิงเนาะชอบเขาจัง
อืม
ผู้หญิง
เว้นได้บ่
ฮะ
ผีคนน้ำนะเว้นได้บ่
เบ้นเลยครับ
เว้นบ่เฮ็ดได้บ่แต่ละปีนะ
เว้นบ่ได้
โอ้เบ้นบ่ได้ครับ
อืม
บ่ได้
เป็นหยังเว้นบ่ได้ตา
อ๋อมันเพิ่นประเพณีเป็นสั้นมาแล้ว
ความเชื่อคือถ้า
มันบ่
บ่ได้เด็ดขาดเลย
ความเชื่อว่าไปไดถ้าสมมุติว่าเว้นแล้วมันสิเป็นหยังกับบ้านเฮานะ
มัน จะแห้งมันจะแล้ง
มันจะแห้งจะแล้ง
ฝนฟ้าตกต้องไม่ถูกตามฤดู
อืม โอ้บ่เคยเว้นเนาะ
ครับ
ครับครับ
แล้วตาเกิดขึ้นมานี่เห็นเลยบ่
เฮ็ดรถละ แท้
เห็นรถ
แน่นอนครับเรื่องจะปูแน่นอนนะครับ
อืม อ่าอ่า
บ่ได้กันนะมื้อนี้ที่เลี้ยงบ้านนะเดี๋ยว
อ่า
เจ๊ฝนตกเดี๋ยวมืดมาแท้นี่ครับหลังเดือนละ
อ่าบ่
ลงแท้นี่แต่เสื้อครับ
อ่าอ่า พ่อตา
ครับ
แล้วผีคนน้ำเขาเนี่ย แต่ก่อนเอิ้นผีคนน้ำหรือเอิ้นผีขน
พี่คนซื้อ
มีโค้ด
ผีคนซื่อๆอ๋อบ่แม่นคนน้ำวะ
ครับ บอกเพื่อนมาแต่งไหมนะครับ
เออ
มาแต่งเอาไหม
อันนี้ลุงเขียว
เอาลุงเขียว
ครับ
อืม
มาแต่งเอา
ที่ว่า เฮ็ดบุญขึ้นนี่ ตอบแทน บุญคุณงัวควายบ่
แมน
แมน
โอ้
แมนครับ
ก็เลยมาเติมว่าขน
พี่คนน้ำ
อืม
เหมือนกัน
หน้ากากวันนี้ ส่วนใหญ่เอาอย่างเฮ็ด
ไม้สัตบัน
ไม้งิ้วนะครับ
ไม่งิ้ว
ไม่เป็นเป็ด
ไม่ตีนเป็ด
เออ
เออ
มันด้วยมันนักบ่ได้ครับไม้นิ้วไม้ตีนเป็ด
เออ ทางหน้าเดี๋ยวเขียนเป็นลายอย่าง
โอ้แล้วเอาแต่เขาชี้เขียนเกี่ยวเอาอย่างนั้นนะ
เหมือนลายเอกลักษณ์
เออ
ลายดอกบัวเครือ
เออ
ดอกผักไอ้
ผักแวน
ครับแวนเออเอาแต่เขาเช็ดมันเช็ดงามนี่เขาเช็ดเรารู้
ผักแว่นเขานี่บ่ อืม สมัยแต่ก่อนนี่ใช้จากสีตาเฮ็ดนะสมัยตาเป็นหนุ่มนะ
ฮะ โอ้เขาบ่แต่งแบบนี้เนาะอาจารย์
อืม
แต่ก่อนเพิ่นถามว่าแต่ก่อน
แต่ก่อนนะเขาแต่งงามป่านนี้
สมัยก่อนนะ บ่งามปานนี้
บอก
อืม
เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นแต่งใหม่ขึ้นอีก
อืม
แต่ก่อนก็เข้ากับว่าเหงาเห็นใจกระโดดทีแล้วก็เอา อันพ่อผู้หญิงยาวๆคาเนี่ย
เออ
ใส่นมนี้ก็นำน้ำตายทางหน้าทางหลังสมสะ
โอ้แต่ก่อนมีหน้ามีไอ้มีคนมีอย่างลงมานำ
มีผมครับผมผู้หญิงนะ
มีผม
เออเอาใส่
เออ
มีแว่น
เข้าน้อยก็ซอยแบบสมสะ
แต่หน้านี่เป็นหน้างัวหน้าขวยแบบนี้บ่ แต่ก่อนนะ
บ่
บ่เป็นแบบนี้ สิเป็นลักษณะแบบใดแต่ก่อนนะ
แบบนี้ยังแบบนี้รถนะครับ
แต่ก่อนนะ
เออ
สมัยก่อนนะ
ครับ
โอ้เป็นหน้าขวยเนี้ย
เออ
หน้าขวยหน้างัวเนี้ย
เออ
แต่เข้าบ่ยาวแบบนี้
บ่เดี๋ยวเข้าสั้นๆแล้วก็เข้าสั้นๆแล้วก็มีผมซ้องใส่ผมผู้หญิงนะขณะยังมาแทงหน้าข้างหลังก็บอกว่าเป็นตากลัวเลย
บ่ยาวแบบ อืม อืม โอ้โอ้
อย่างไรในยานนี่แต่ก่อนนะ
แล้วพวกคนพวกผมนี้พวกเครื่องนุ่งไซนี้เอามาจากไหน
เอาผ้าคาดครับผ้าคาดลงมาหยิบโต๊ะกันสี่นั้นสี่นี้ซื้อแบบตัดแบบนั้นเป็นรูปยาวๆแล้วก็เอาเย็บติดอันละ 2 นิ้ว
ครับ เออ อืม
3 นิ้วแล้วแต่จะทำครับ
เออเออแล้วไอ้ที่นอนหมอนมุ้งเก่านี่เอามาคุมวะ
คำนี้ก็คุมได้กันแต่ว่ามันบกท่าไปเลย
<laughs> เออส่วนแต่ส่วนมากสิ
เป็นเสื้อเป็นว่าคาดแต่ก่อนก็เสื้อคาดนี่นี่ก็หลอนมันทำสะนั่นแต่ว่านะ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เขาเห็ดพริกไหมเห็ดนั่นงามเลย
เออเออเออ แต่ว่าแต่ก่อนนี้ พอหลังสงกรานต์นี้สิเล่นทุกมื้อเลยบ่ แต่ก่อนนะ
บอกเขาพยายามบุญกันครับ
ยามบุญ
ครับคนต้องการก็เล่นนี่น้อยไปเนาะ
อ่า โอ้นิดๆหน่อย
ครับ แต่เรื่องพวกนี้ข้ามอะไรละ
ๆเออคาดบ่ได้
บ่ได้เดี๋ยวครับ
คนอยู่ คุมหนาซาวนี้ส่วนใหญ่สิผ่านพี่คนน้ำมาเบิดวะนะ
ครับอยู่น้ำ
พี่คนเนาะ
4 หมู่ 5 หมู่บ้านนี่มาหมด
มาเบิดเออ
มาหมดละมารวมกันแล้วหมู่มาอยู่จุบให้จุบมันรถ
อืมอืมจุ่มไผ่จุ่มมันเลย
ครับบอกเขาปนกัน
เออ อืม ตาซื้อก็ตา
สนิท
ตาสนิทว่ะ
ครับ
อืมตาสนิท เกิดมาก็ได้เล่นเลยเนาะ
โอ้เล่นมาแต่ก่อนนะ
เออเออ
เล่นว่าแต่มันใช้ของหนักแต่ก่อนนะ
อื
เอาหัวดักเดือกเดือฟาดใส่แต่ก่อนนะหลงหลังแล้วก็
ม อืม
กับอย่างอันเสือคาดมาสะที่มันก็เป็นนั่นนะเอาใส่แต่ก่อนมัน
อ่า แต่ก่อนคันสิมาเซิงอยู่วัดนี่ก็ต้องไปบ้านตุ๊บจะปูนมา
เอาครับไปแจ้งยาปูก็เล่นมาเลย
เล่นมาเลย
ครับ
ไปแจ้งเสร็จก็มาเลย
ต้อง ครับบอกกันก่อน
อืม เอา